สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NecromanZer ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เชิญรับชมรับฟังได้เลยนะขอรับนักเล่นแร่แปรธาตุทุกท่าน ยมทูตผู้เมตตา บทที่ 11 ปลาทองประหลาด ซีเฟยส่ายหัวและพูดว่าพ่อพวกเขายังไม่กลับมาท่านปู่อูเหวินมันเป็นความผิดของเราถ้าพี่เฟิงกับข้าไม่ลงทะเลเพื่อว่ายน้ำพี่ใหญ่อาใต้ก็คงไม่ไปหาพวกเรา อูเหวินเต็มไปด้วยความกังวลโดยธรรมชาติแล้วเขาจะไม่ตำหนิพวกเขาแต่หัวใจของเขาล่องลอยไปในทะเลนานแล้วหลังจากผ่านไป1 ปียิ่งเขามีปฏิสัมพันธ์กับอาใต้มากเท่าไหร่อูเหวินก็ยิ่งชอบเด็กที่มีนิสัยใจดีมากขึ้นเท่านั้นแม้ว่าจะผ่านไป1 ปีแล้วแต่อาใต้ยังคงคิดถึงอาจารย์เกลีซือของเขาทุกวันขนมปังกระป๋องเงินวางอยู่ใต้หมอนของเขาและเขาจะจ้องมองมันทุกเช้าและพึมพำสองสามคำทุกอย่างเกี่ยวกับอาใต้นั้นไร้เดียงสามากเด็กน้อยเจ้าต้องไม่ตกอยู่ในอันตรายถึงตอนนี้อาใต้อยู่ในทะเลประมาณ1 ชั่วโมงแล้ว ทันใดนั้นเงาสองร่างก็ออกมาจากทะเลมันคือซีจงและซีฟาอูเหวินรีบเข้ามาทันทีถามอย่างเร่งรีบเจ้าหาอาใต้เจอหรือยัง ซีจงและซีฟามองหน้ากันเผยให้เห็นความรู้สึกผิดซีจงตอบว่าลุงอูเหวินคลื่นมันใหญ่เกินไปเราก็ไม่กล้าเข้าไปลึกเกินไปข้าเกรงว่าอาใต้จะถูกคลื่นซัดหายไปเราหาเขาไม่เจอ ประกายเย็นว่าผ่านดวงตาของอูเหวินหากเป็นเขาคนเดิมเขาคงจะฆ่าพวกมันทั้งหมดเพื่อระบายความโกรธแต่ตอนนี้เขาไม่สามารถทำเช่นนั้นได้เขาพูดเพียงว่าเจ้าพยายามอย่างเต็มที่แล้วกลับบ้านไปบอกเรื่องนี้กับชิเอลข้าจะพยายามตามหาอาใต้อีกครั้ง ลุงอูเหวินข้าคิดว่ามันยากเกินไปคลื่นใหญ่เกินไปบวกกับฝนมันยากเกินไปที่จะหาเขาซีฟาเกลี้ยกล่อม อูเหวินตอบอย่างโกรธว่าไม่ว่าข้าต้องพยายามแค่ไหนอาใต้เป็นครอบครัวเดียวของข้าข้าจะดูเขาตายได้อย่างไรพวกเจ้าทุกคนกลับไปก่อนได้ พี่น้องทั้งสามตกใจมากลุงอูเหวินที่ปกติจะอ่อนโยนกลายเป็นคนขี้หงุดหงิดทั้งสามคนต่างอุ้มลูกของตัวเองและเดินไปทางเมืองในสภาพอากาศเช่นนี้เว้นแต่ว่าจะเป็นกองเรือของชนเผ่าซือปอเรือประมงทั่วไปไม่สามารถต้านทานคลื่นที่รุนแรงได้ อูเหวินหายใจเข้าลึกๆและไหลเวียนพลังชีที่แท้จริงของเขาภายในร่างกายทำให้ลูกปัดเงินซึ่งระงับพิษนั้นคงที่ด้วยเสียงโหยหวนเขากระโดดขึ้นไปในอากาศมุ่งสู่ทะเลอันไร้ขอบเขตการกระโดดของเขานั้นไกลอย่างน้อย30 เมตรโดยไม่ลังเลใดๆเขาเหยียบยอดคลื่นเบาๆตรวจสอบทิศทางของเขาและกระโดดข้ามคลื่นที่ไกลออกไปในทะเลพลังชีที่แท้จริงของเขาไหลเวียนในร่างกายของเขาอย่างต่อเนื่องในเวลาเพียงไม่นานเขาก็มองไม่เห็นฝั่งถ้าไม่ใช่เพราะศิลปะแห่งชีวิตไร้ขอบเขตเขาคงไม่สามารถรองรับพลังชีที่แท้จริงที่ลดลงอย่างต่อเนื่องขอ องเขาได้มันยากเกินไปที่จะหาใครสักคนในทะเลอันกว้างใหญ่ชี่ที่แท้จริงของอูเหวินลดลงอย่างต่อเนื่องแต่เขาก็ยังไม่พบร่องรอยของอาใต้ ทันใดนั้นก็มีแสงสีทองวาบมาจากใต้ทะเลพุ่งออกมาจากผิวน้ำทะเลตามสัญชาตญาณของเขาอูเหวินไล่ตามแสงสีทองหลังจากผ่านไป5 นาที ในที่สุดเขาก็เห็นอาใต้กำลังลอยอยู่บนทะเลความยินดีอย่างยิ่งกระตุ้นอูเหวินในขณะที่เขาตะโกนเสียงดังยื่นมือขวาออกมาแสงสีขาวสว่างวาบและอูเหวินสกัดกั้นคลื่นขนาดใหญ่ที่เข้ามาได้เขาโบกมือและอุ้มอาใต้ไว้ในอ้อมแขนด้วยการสัมผัสเขาพบว่าอาใต้ไม่ได้อยู่ในอันตรายเพียงแค่เขาดื่มน้ำทะเลมากเกินไป อูเหวินรวบรวมพลังชีของเขาอย่างระมัดระวังโดยอุ้มอาใต้ไว้ใต้วงแขนของเขาและกระโดดเข้าหาฝั่งอย่างรวดเร็วพลังชีที่แท้จริงภายในร่างกายของเขาไหลเวียนอย่างต่อเนื่อง แต่มันไม่เพียงพออีกต่อไปที่จะรองรับอัตราค่าใช้จ่ายของเขาฝั่งอยู่ข้างหน้าแต่อูเหวินมีเพียง 50% ของพลังชีที่แท้จริงของเขาที่เหลืออยู่เขาไม่สามารถใช้พลังชีที่แท้จริงของเขาต่อไปได้ถ้าไม่ใช่พิษของน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่หาที่เปรียบไม่ได้จะออกฤทธิ์อีกครั้งเขาทำได้เพียงกระโดดลงทะเลและว่ายไปข้างหน้าอย่างช่วยไม่ได้โชคดีที่เขาเติบโตมาใกล้ทะเล และเขายังคงจำวิธีการว่ายน้ำได้หลังจากหลายปีมานี้หลังจากพยายามอย่างหนักในที่สุดเขาก็พาอาใต้กลับเข้าฝั่งได้สำเร็จ พี่ใหญ่อูเหวินเสียงของซีเออร์ดังขึ้นเขากำลังรออย่างใจจดใจจ่อกับลูกชายทั้งสามของเขาใกล้ฝั่งเมื่อเขาเห็นว่าอูเหวินนำอาใต้กลับมาแล้วทั้งสี่คนก็รีบไปทันทีซีจงอุ้มอาใต้จากอูเหวินในขณะที่ซีฟาและซีไปสนับสนุนอูเหวินปรากฏว่าพี่ชายทั้งสามกลัวว่าพ่อของพวกเขาจะตำหนิพวกเขาในอนาคต ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ฟังคำพูดของอูเหวินและเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้ซีเออร์ฟังซีเออร์โกรธหลานมากแต่ไม่มีเวลาบรรยายพวกเขาจึงรีบไปที่ทะเลพร้อมกับลูกชายทั้งสามคนแทน พี่ใหญ่อูเหวินสบายดีไหมชิเอลถามอย่างเป็นห่วง อูเหวินหอบไม่หยุดในขณะที่เขาหมุนเวียนพลังชีที่แท้จริงภายในร่างกายของเขาฟื้นตัวอย่างช้าๆในที่สุดเขาก็ช่วยอาใต้และในที่สุดเขาก็สามารถผ่อนคลายได้สะเคียนค่าสบายดีแต่อาใต้ดื่มน้ำทะเลไปค่อนข้างมากซีจงช่วยเขาเอาน้ำทะเลออกโดยเร็วซีเออร์อย่าโทษเด็กๆมันไม่ใช่ความผิดของพวกเขาอาใต้ประเมินตัวเองสูงเกินไป ซีเออร์จ้องไปที่ลูกชายทั้งสามของเขาดุว่าทั้งหมดเป็นเพราะลูกของเจ้าพี่ใหญ่อูเหวินให้ข้าสนับสนุนเจ้ากลับอาใต้เป็นเด็กที่ใจดีจริงๆอาใต้ค่อยๆลืมตาขึ้นปากของเขาแห้งผักท้องของเขารู้สึกว่างเปล่าและร่างกายของเขาก็ไร้เรี่ยวแรงข้าตายแล้วเหรอ เสียงของอูเหวินดังขึ้นถ้าข้าไปถึงช้ากว่านี้สักหน่อยข้าเกรงว่าเจ้าจะจมน้ำตายเจ้ารู้ว่าเจ้าว่ายน้ำไม่เก่งแต่เจ้ายังต้องการช่วยชีวิตผู้คนที่เร็วเข้าดื่มซุปขิงนี้เพื่อขับไล่ความเย็น อูเหวินช่วยอาใต้นั่งอย่างเบามือและนำซุปขิงเข้าปากของเขาอาใต้มองไปที่อูเหวินและดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงทันทีโดยไม่สนใจที่จะดื่มซุปขิงเขากอดอูเหวินไว้แน่นและร้องไห้ออกมาลุงลุงอาใต้ตายอาใต้ตาย ดวงตาของอูเหวินเปลี่ยนเป็นสีแดงเช่นกันเขาวางซุปขิงลงและตบหลังของอาใต้เพื่อปลอบประโลมอาใต้ไม่ได้ตายลุงช่วยเขาขึ้นมาจากทะเลแล้วมาดื่มซุปขิงก่อน อาใต้ปล่อยมือของเขาในขณะที่สะอื้นให้และมองไปที่อูเหวินที่เต็มไปด้วยความกังวลลุงข้ายังไม่ตายจริงๆเหรอ อูเหวินบีบแขนอาใต้ด้วยรอยยิ้มแล้วถามว่าเจ็บไหม อาใต้ยิ้มและพยักหน้าใช่ อูเหวินหัวเราะถ้ามันเจ็บก็ดีแสดงว่าเจ้ายังรู้สึกได้ ดังนั้นเจ้ายังไม่ตายเจ้าทำให้ข้ากลัวจริงๆอยู่นี่ทำตัวดีๆดื่มซุปขิงแล้วไปพักผ่อนเถอะทุกอย่างจะเรียบร้อยในวันพรุ่งนี้เขาหยิบชามซุปขิงขึ้นมาเป่าเบาๆและป้อนอาไดอย่างช้า ฮ่าฮ่า หลังจากซุปขิงร้อนๆชามหนึ่งร่างกายของอาใต้รู้สึกอุ่นขึ้นทันทีเมื่อมองไปที่สีหน้ากังวลของอูเหวินหัวใจของอาใต้ก็รู้สึกอบอุ่นขึ้นเช่นกันในตอนนี้เองที่เขาชอบท่านลุงหน้าตาหล่อเหลาเสียจริง อูเหวินวางชามไว้ด้านหนึ่งและช่วยให้อาใต้นอนลงอีกครั้งขณะที่เขาซุกตัวอยู่ในอาใต้เขาพูดว่าอาใต้ครั้งนี้อันตรายเกินไปจริงๆถ้าไม่ใช่เพราะพลังชีวิตที่มีอยู่มากมายในตัวเจ้าเจ้าอาจตายไปแล้วจริงๆครั้งต่อไปอย่าผลีผลามการช่วยชีวิตผู้คนเป็นสิ่งที่ดีแต่เจ้าต้องมีความสามารถที่จะทำได้ อาใต้พยายามลุกขึ้นนั่งพูดอย่างเป็นกังวลว่าลุงลุงรีบช่วยเฟยเอ๋อและเฟิงน้อยข้าไม่พบพวกเขาในทะเลพวกเขาต้องตกอยู่ในอันตราย อูเหวินดุว่าเจ้าเด็กโง่เจ้าปฏิบัติต่อชีวิตของคนอื่นสำคัญกว่าชีวิตของตนเองได้อย่างไรพวกเขาว่ายน้ำเก่งขึ้นและกลับมาเมื่อนานมาแล้วรีบนอนลง เมื่อเขาได้ยินว่าซีเฟยและซีเฟิงไม่ได้อยู่ในอันตรายอาใต้ก็ผ่อนคลายลมหายใจของเขาและนอนลงบนเตียงพึมพำว่าดีๆมาก โอ้ใช่แล้วอาใต้เกิดอะไรขึ้นกับขาของเจ้าดูเหมือนว่าจะถูกแทงด้วยของมีคมแม้แต่กล้ามเนื้อที่ขาของเจ้าก็ถูกแทงทะลุอูเหวินถาม อาใต้ตอบว่ามันเป็นปลาประหลาดเขาเล่าประสบการณ์ทั้งหมดของการพบปลาประหลาดและวิธีที่เขาปลดปล่อยมัน อูเหวินพูดด้วยความสำนึกว่าไม่แปลกใจเลยเมื่อข้าพบเจ้ามีแสงสีทองระยิบระยับอยู่ในทะเลและข้าก็ตามหาเจ้าหมายความว่ามันเป็นปลาประหลาดที่ช่วยชีวิตเจ้าอะไรก็เวียนมาความเมตตาของเจ้าช่วยชีวิตเจ้าได้ จู่ๆอาใต้ก็จำอะไรบางอย่างได้และยกมือซ้ายขึ้นลุงดูสินี่คือสิ่งที่ปลาประหลาดให้ข้า อูเหวินชำเลืองมองมันเป็นเพียงแหวนหยกสีขาวธรรมดาจากรูปลักษณ์ภายนอกดูเหมือนจะไม่มีอะไรน่าอัศจรรย์เกี่ยวกับมันแต่อูเหวินสัมผัสได้จางๆว่ามันมีบางอย่างที่พิเศษเขาถอดแหวนออกจากนิ้วของอาใต้อย่างระมัดระวังหยกจะอุ่นขึ้นเมื่อสัมผัสมือของอูเหวินเขาหมุนเวียนพลังชี่ที่แท้จริงงอเข้าไปในวงแหวนเพื่อตรวจสอบดูเหมือนว่ามีพลังงานบางอย่างที่เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาภายในวงแหวนดึงพลังชี่ที่แท้จริงของอูเหวินออกไปหลังจากดูเป็นเวลานานในที่สุดอูเหวินก็สวมแหวนกลับคืนที่นิ้วของอาใต้เก็บแหวนวงนี้ให้ดี มันอาจจะมีประโยชน์ในอนาคต อาใต้พยักหน้าเขาค่อนข้างชอบแหวนหยกขาว ไปนอนเถอะตอนนี้ยังกินไม่ได้พรุ่งนี้ลุงจะทำข้าวต้มให้ แต่ท่านลุงวันนี้ข้ายังไม่ได้ฝึกฝนเลยตั้งแต่เขามาที่นี่อาใต้ไม่เคยไปเที่ยวกลางคืนโดยไม่ทำสมาธิเลยเขารู้สึกอึดอัดที่ไม่ได้นั่งสมาธิเลยแม้แต่วันเดียว อูเหวินยิ้มและพูดว่าลืมมันไปซะวันนี้เจ้าไม่สามารถเร่งรีบในขณะที่ฝึกศิลปะการต่อสู้เราจะมาดูกันว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรลุงก็พักผ่อนเช่นกันเพื่อช่วยท่านข้าเหนื่อยมากแล้วเมื่อเขาพูดจบเขาก็เป่าเทียนและเดินออกไปพายุข้างนอกหยุดลงแล้วและอาใต้ก็ปลอดภัยในใจของอูเหวินรู้สึกมีความสุขอย่างสุดจะพรรณนา หลังจากที่อูเหวินออกไปแล้วอาใต้ก็พยายามที่จะลุกขึ้นนั่งเขาสัมผัสบาดแผลที่ขาโดยไม่ได้ตั้งใจทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดเป็นระลอกแม้ว่าเขาจะงี่เง่าแต่เขารู้ว่าอูเหวินมีความคาดหวังในตัวเขาสูงท่านลุงปฏิบัติต่อเขาเป็นอย่างดีดังนั้นเขาจะไม่ทำให้ท่านลุงผิดหวังการอยู่ด้วยกัน1 ปีทำให้อาใต้ผู้ใจดีลืมความเกลียดชังอูเหวินก่อนหน้านี้เขาหายใจเข้าลึกๆและเริ่มหมุนเวียนสิ่งที่เหลืออยู่ของพลังชีที่แท้จริงของเขา ต้องใช้เวลาพักผ่อนทั้งหมด10 วันก่อนที่อาใต้จะฟื้นตัวนอกเหนือจากซีเล่ยแล้วซีเฟยและซีเฟิงไม่ต้องการเล่นกับเขาอีกต่อไปเหตุผลก็คือพวกเขาโดนชิเอลด่าอย่างรุนแรงเพราะอาใต้รู้สึกเศร้าแต่เขาไม่สามารถทำอะไรได้ ดังนั้นเขาจึงใช้เวลาทั้งหมดไปกับการฝึกฝนแทน ฤดูกาลผ่านไปและอีก2 ปีก็ผ่านไปอาใต้ได้บ่มเพาะศิลปะชีวิตที่ไร้ขอบเขตจนถึงขั้นที่4แล้วการผ่านแต่ละขั้นของศิลปะชีวิตที่ไร้ขอบเขตนั้นยากมากถ้าไม่ใช่เพราะผลแห่งการเกิดใหม่ที่อาใต้กินเข้าไปเขาคงไม่สามารถไปถึงขั้นนี้ได้แม้จะผ่านไป10 ปีแล้วก็ตามแม้ว่าเขาจะมาถึงขั้นที่4แล้วแต่เขาก็ยังแสดงพลังของมันได้ไม่เต็มที่อูเหวินเคยบอกอาใต้ว่าศิลปะแห่งชีวิตไร้ขอบเขตจำเป็นต้องไปถึงขั้นที่5ก่อนที่จะมีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญและอูเหวินเพิ่งไปถึงขั้นนั้นได้เมื่อเขาอายุ 28 ปีอย่างไรก็ตาม อาใต้สามารถเปลี่ยนปราณแท้จริงของเขาให้เป็นปราณวิญญาณได้ภายนอกร่างกายของเขาและมีแสงสีขาวจางๆล้อมรอบร่างกายของเขาทุกครั้งที่ฝึกฝนอาใต้อายุ 15 ปีสูงประมาณ 1.8 เมตรและแม้ว่าเขาจะไม่ได้ใช้งานหนักแต่ร่างกายของเขาก็ยังแข็งแรงผิดปกติหลังจากผ่านไป 3 ปีแม้ว่าเขาจะทำสมาธิเพียงไม่กี่ชั่วโมงเขาก็สามารถสร้างเปลวไฟสีน้ำเงินได้ด้วยคาถาเปลวเพลิงของเขาครั้งหนึ่งเขาพยายามที่จะใช้คาถาอุกกาบาตไฟอย่างลับๆลูกไฟที่เขาสร้างขึ้นนั้นมีขนาดใหญ่เกือบ3 เซนติเมตรและลูกไฟทั้งหมดเป็นสีน้ำเงินในแต่ละวัน นอกเหนือจากการฝึกฝนและทำสมาธิแล้วอูเหวินยังอธิบายสถานการณ์บางอย่างในทวีปรวมถึงสอนเขาเกี่ยวกับวัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมของประเทศต่างๆอาใต้เข้าใจภาษาขององค์บทศักดิ์สิทธิ์ในระดับที่เขาสามารถสนทนากับอูเหวินได้อย่างคล่องแคล่วและในระยะเวลา2 ปีเขาก็ได้เรียนรู้ภาษาที่รุ่งเรืองบ้างเล็กน้อยอาใต้ที่เป็นใบ้ได้เข้าใจ4ภาษาของ โบสถ์ศักดิ์สิทธิ์อาณาจักรทองคำแห่งสวรรค์จักรวรรดิที่เจริญรุ่งเรืองและเครือจักรภพแห่งสหภูมิภาคนี่เป็นเพราะความทรงจำของเขาดีขึ้นอย่างมากหลังจากฝึกฝนศิลปะแห่งชีวิตไร้ขอบเขตมาเป็นเวลานาน ขอชี้แจงว่าหลังจากบ่มเพาะศิลปะแห่งชีวิตไร้ขอบเขตชี่ที่แท้จริงในร่างกายของอูเหวินและอาใต้คือชี่แห่งชีวิตแท้จริงเนื่องจากศิลปะแต่ฟังดูแปลกที่จะแปล ดังนั้นข้าแค่ปล่อยให้มันเป็นปราณแท้จริงดังนั้นปราณแท้จริงของพวกเขาจึงพิเศษจากปราณแท้จริงของคนอื่นๆเพราะพวกเขาฝึกฝนศิลปะนั้น อาใต้ไอยังคงคิดถึงเกลิซืออยู่บ่อยๆคิดถึงอาจารย์ของเขาที่อยู่ห่างไกลจากเขาอย่างไรก็ตามความเอาใจใส่ที่อูเหวินแสดงให้เขาเห็นก็ทำให้เขาซาบซึ้งใจมากเช่นกันและเขาก็ปฏิบัติต่ออูเหวินเหมือนเป็นลุงแท้ๆของเขามานานแล้ว ฤดูใบไม้ผลิปี 992 แห่งปฏิทินศักดิ์สิทธิ์ อาใต้ไปกันเถอะลุงจะพาหนูไปที่ไหนสักแห่งตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเจ้าจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอูเหวินพูดด้วยน้ำเสียงเข้มงวดกับอาใต้ที่เพิ่งกินอาหารเช้าไป อาใต้ตกตะลึงไปครู่หนึ่งและถามว่าท่านลุงท่านกำลังจะสอนศิลปะการต่อสู้บินให้ข้าหรือไม่ อูเหวินยิ้มออกมาและตอบว่าลุงไม่รู้วิธีบินแค่ว่าข้ากระโดดได้สูงขึ้นอีกสักหน่อยเจ้าสามารถทำได้ในอนาคตหลังจากผ่านไป3 ปีพัฒนาการของเจ้าเร็วกว่าที่ข้าคาดไว้เดิมทีข้าคิดว่าเจ้าต้องใช้เวลา5 ปีจึงจะอยู่ในระดับที่เจ้าเป็นอยู่ตอนนี้ตอนนี้เจ้าได้ฝึกฝนศิลปะชีวิตไร้ขอบเขตจนถึงขั้นที่4แล้วหลักฐานของเจ้ามั่นคงแล้วและเจ้าสามารถดำเนินการฝึกฝนขั้นต่อไปได้สิ่งที่เจ้าต้องทำตอนนี้คือการฝึกร่างกายและการต่อสู้ลุงคิดไอเดียไว้แล้วและเตรียมการเมื่อไม่กี่วันก่อนข้าจะพาเจ้าไปที่นั่นเดี๋ยวนี้ ตกลงอาใต้ตกลงอย่างง่ายดายหลังจาก3 ปีของการนั่งสมาธิและฝึกฝนแม้ว่าอาใต้จะมีจิตตานุภาพที่แข็งแกร่งแต่ก็ยังเรียบง่ายและซ้ำซากเกินไปสำหรับเขาด้วยทัศนคติแบบเด็กๆเขาจึงเต็มใจอย่างยิ่งที่จะลองทำอะไรใหม่ๆออกจากบ้านริมทะเลอูเหวินพาอาใต้ไปทางทิศใต้ตามแนวชายฝั่งหลังจากเดินไปครึ่งชั่วโมงในที่สุดพวกเขาก็มาถึงบริเวณโขดหินขนาดใหญ่ อาใต้นี่คือสถานที่ที่ข้าพบเมื่อไม่นานมานี้สวรรค์กำลังช่วยข้าจริงๆที่นี่เหมาะมากสำหรับเจ้าในการฝึกฝนขึ้นไปกันเถอะขณะที่เขาพูดเขาโอบมือรอบเอวของอาใต้และร่อนลงบนก้อนหินที่ใหญ่ที่สุดก้อนหนึ่งเบาๆในขณะที่แบกอาใต้สามารถได้ยินเสียงคลื่นกระทบโขดหินดังสนั่นแม้ว่าจะเป็นวันที่แดดจ้าแต่คลื่นที่นี่ก็ใหญ่ผิดปกติ อาใต้มีจุดพิเศษอยู่ท่ามกลางโขดหินเหล่านี้มันก่อตัวขึ้นเองตามธรรมชาติและเมื่อคลื่นซัดผ่านหินก้อนอื่นๆมันก็จะก่อตัวเป็นคลื่นพลังมหาศาลข้าพระเจ้าได้ตั้งเสาไม้ขนาดใหญ่ไว้ให้ท่านแล้วภายหลังข้าพเจ้าจะผูกท่านไว้กับเสาและปล่อยแขนให้เป็นอิสระเพียงทำตามวิธีการหมุนเวียนที่ข้าสอนคุณและเปลี่ยนปราณแท้จริงของคุณให้เป็นปราณวิญญาณโดยใช้มันเพื่อต้านแรงจากน้ำทะเลพยายามอย่าให้มันโดนตัวเข้าใจไหม ด้วยวิธีนี้มันสามารถช่วยให้คุณฝึกร่างกายและฝึกฝนศิลปะแห่งชีวิตที่ไร้ขอบเขตดูสิมันอยู่ที่นั่นขณะที่เขาพูด เขาชี้ไปยังจุดที่ห่างออกไป อาใต้มองไปยังจุดที่อูเหวินชี้ไปและนั่นเองท่ามกลางโขดหินมีจุดว่างอยู่หลังจากที่น้ำทะเลผ่านโขดหินอื่นๆแล้วก็จะก่อตัวเป็นคลื่นขนาดใหญ่ณจุดนั้นคลื่นกระแทกหินอย่างไม่ลดละและหลังจากนั้นหลายปีหลุมอุกกาบาตลึกก็ก่อตัวขึ้นใกล้กับโขดหินที่อยู่ใกล้คลื่นมากที่สุดในระหว่างที่ว่างนั้นมีเสาไม้ขนาดกว้าง1 เมตรโผล่พ้นดินขึ้นมาไม่ว่าคลื่นจะซัดเข้ามาอย่างไรเสาไม้ก็ยังคงแข็งแรงและไม่ขยับเขยื้อน อาใต้ถามด้วยความสงสัยลุงครับท่านเอาเสาไม้ไปไว้ตรงนั้นได้ยังไง อูเหวินยิ้มอย่างมีเลสไนใต้น้ำทะเลมีหินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งด้วยลุงใช้พลังชีที่แท้จริงของเขาฝังเสาไม้ลงในหินโดยธรรมชาติแล้วมันจะแข็งแรงวันนี้เป็นครั้งแรกของเจ้าพยายามให้ดีที่สุดถ้าเจ้าต้านทานคลื่นไม่ไหวจริงๆเจ้าก็ต้องปล่อยให้คลื่นซัดเข้าหาตัวเจ้าหลัดงอจาก2 ชั่วโมงข้าจะทำให้เจ้าผิดหวังขณะที่เขาพูดจบอูเหวินก็พาอาใต้และกระโดดลงมามีการชนกันที่กลางเสาไม้ซึ่งดีพอให้อาใต้ใช้เป็นที่พักเท้าได้อูเหวินหยิบเชือกที่เขาเตรียมไว้และเริ่มยึดร่างของอาใต้ไว้กับเสาไม้ในเวลาเดียวกันเขายังโบก ฝ่ามือไปทางด้านหลังซ้ำๆแม้ว่าคลื่นจะแรงแต่ก็ไม่สามารถเข้าถึงพวกเขาได้หยุดห่างจากพวกเขา3 เมตรอาใต้ดูให้ดีว่าลุงกำลังทำอะไรแล้วค่อยๆลองด้วยตัวเองในภายหลังอีก2 ชั่วโมงข้าจะมารับเจ้าอูเหวินพูดในขณะที่เขากระโดดขึ้นไปบนเสาไม้ด้วยขาข้างหนึ่งและยิงขึ้นไปในอากาศตกลงบนก้อนหินที่อยู่ใกล้เคียงหลังจากกระโดดไม่กี่ครั้งเขาก็หายไปจากสายตาของอาใต้ บูมคลื่นลูกใหญ่ซัดเข้าใส่ร่างของอาใต้เขารู้สึกราวกับว่าเพิ่งถูกอะไรหนักๆกระแทกเข้าเต็มๆและกลืนน้ำทะเลเข้าไปเต็มปากทันทีเขาไม่มีเวลาที่จะปรับตัวและหมุนพลังชีไปที่ฝ่ามือทันทีเพื่อโจมตีโดยปกติแล้วอาใต้มีโอกาสน้อยมากที่จะใช้ปราณวิญญาณของเขา ดังนั้นเขาแทบจะไม่มีประสบการณ์เลยพลังชีที่เขาตีออกไปนั้นกระจัดกระจายและไม่รวมตัวกันมันทำได้เพียงช่วยลดแรงของน้ำทะเลแต่ไม่สามารถปิดกั้นมันได้ทั้งหมดโชคดีที่คลื่นไม่ต่อเนื่องหลังจากเกิดคลื่นขนาดใหญ่ 2-3 ลูกจะใช้เวลาสักครู่เพื่อสะสมแรงสำหรับระลอกต่อไปทำให้อาใต้ทุเลาลงบ้างฝ่ามือของอาใต้ฟาดออกไปอย่างต่อเนื่องและคลื่นก็เหมือนกับผู้เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้ช่วยให้อาใต้ฝึกฝนการใช้ปราณวิญญาณของเขาสำหรับอาใต้เวลา2 ชั่วโมงดูเหมือนจะยืดเยื้ออย่างไม่มีที่สิ้นสุดแม้ว่าเขาจะไม่สามารถกั้น น้ำทะเลไม่ให้กระทบร่างกายได้แต่เขาก็ยังคงพยายามต่อไปครั้งแล้วครั้งเล่าอาใต้เกือบหมดสติจากน้ำทะเลที่ซัดเข้ามาแต่เขาก็ยังอดทนต่อไปท่ามกลางเสียงดังในที่สุดอาใต้ก็ใช้พลังชีที่แท้จริงของเขาจนหมดและเขาก็ทำได้เพียงยื่นมือออกไปเพื่อสกัดกั้นปล่อยให้คลื่นซัดผ่านร่างของเขาอย่างไม่ลดละ อูเหวินไม่ได้จากไปจริงๆและเขาซ่อนตัวอยู่หลังก้อนหินเพื่อเฝ้าดูความพยายามอย่างต่อเนื่องของอาใต้ในการต้านทานคลื่นการแสดงอาใต้ทำให้เขาไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัดด้วยระดับการบ่มเพาะในปัจจุบันของอาใต้เขาน่าจะทำได้ดีกว่านี้มากอย่างไรก็ตามวิธีการที่เขาใช้ปราณวิญญาณนั้นไม่ถูกต้องทักษะความเข้าใจของเขายังขาดอยู่ถอนหายใจอูเหวินลุกขึ้นยืนบนเสาไม้หลังจากกระโดดไม่กี่ครั้งเขาปล่อยอาใต้ที่กึ่งรู้สึกตัวออกจากเชือกยกไหล่ของเขาและบินไปที่ก้อนหินใกล้ๆดวงตะวันลอยเด่นอยู่กลางนภาอูเหวินวางอาใต้ลงบนพื้นเรียบและใช้แรงดูดจากมือของเขาเพื่อให้อาใต้นั่งตัวตรงจากนั้นเขาก็วางมือบนไหล่ของอาใต้ไหลเวียนปราณวิญญาณของเขาเข้าไปในร่างกายของอาใต้ด้วยความช่วยเหลือจากภายนอกอาใต้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นทันทีและตื่นตัวมากขึ้นอูเหวินพูดด้วยยอน้ำเสียงจริงจังตั้งสมาธิไปที่การไหลเวียนชี่ของเจ้าควบแน่นชี่ของเจ้าในตันเถียนจากนั้นไหลเวียนผ่านเส้นเลือดของเจ้า